สบายดีพ่อแม่พี่น้องประสบคสุขทนจ้าเมื่อกี้มาเบิ่งคนงานกำลังคนทรายเขาเหอนเด้อจ้าคนจะเปลี่ยนเอาเป็นนันเปลี่ยนเป็นเอาดินทรายเขยาแทนดเด้อจ้เด้อกับสีแพงลื่นดินดินนันดินหน้าดินเนียงเขานี่นะพี่น้องรถหนึ่งถือเจ็ดร้อยกว่าบาทเลยพี่น้องเราก็ได้เปลี่ยนเอาเป็นทรายแทนเพราะว่าช่วงนี้นานาพ้นเขากับโบได้จกันก็เลย ใส่ดินทรายแทนเดจ้านาวาวนอนุจาาได้ขอขอโทนได้ร้ายเด็ดีขั้นี้ชิติดว่าพี่น้อง,อส,อองนนสั่งไปสิบหลดเลยพี่น้องเลย รถเบือนเข้ามาพี่น้องทางทางทางหน้าบ้านแตกเแบบิบเสีได้เห็ดใหม่แล้วพี่น้องบายดีจ้าพี่น้องน้าน้ามั้งข้าศิแล้วได้พี่น้องเยอ เช้าหน่อยก็ําลังมาตรวจเช็คตรวจเช็คพี่น้องแน่ในนอนอนอเนาะไีเด็าว่าเขาใช่เลยอันย้ใชายหันีเตือนกับพี่น้อง อีกคนหนึ่งนหเาบกว่าสีแน่นีแน่นอีกคนนึ่งี่เขาบอกไล่ไล่คนเสื้ไปนอกพี่มันกรแน่นน้ำทส่ยนี่ยล้ะพูดแนน้ำใส่แล้วชมแ้อ้าได้เชียวนะสางก็เริ่มอันเออบมนสางก็มกรข้นอยู่พี่น้องสีหาคนหลดหนึ่งันแป๊บเดียวคแป๊บแป๊บเดียวหลดหนึ่งนเจ้น ไปดีพี่น้องเคล็เท็ดกินนะกะสิแลบอยู่สามคนมอไอนสาวโอนแม่น้อยพอวันน้องนัดน้องลุงกับไปโรงเรียนได้จัดน้องได้ห่องหนึ่งแล้วเรือห้องนี่แหละเขาอานเขาท้มอันเื่อละห่องด้จ้าพี่น้องนะ,อะพอวันกับถอดเสื้อใส่เลยวันนี้ เสื้อผูเสื้อีวไ่ได้เล็บเสื้อไม่ใช่ก่อยู่ในเงื่ด้อยู่ในเงืนลี่อันบบรี่หน้าหดหนึงกัแป๊บเดียวพี่น้อหลดที่สองหลดหลดหลห้องเราจะเบ้านะจ๊ะหลดหนึ่งกได้ห้องหนึ่งก็ได้นี่ได้หน้าบ้านบัหไง คนสั่งมาซิบรถเถอพี่น้องนะจะวนสั่งมาซิบรถเออทรายแห้งแน,นนะ่นแหละเนาะเพราะมีปวกเออเพิร์ลบากนะทรายนะพี่น้องมีเอฟซีทักว่าทมทรายเลยมันสีโบนแนนมันสีเจือนว่าบรรยามเขาใส่น้ำจะยังไหนลุงเพิ่นบอกว่าทมทรายนี่แห้งแน่นแล้วก็ พวกบบขึ้นพ่อมพี่น้องเพื่นผู้ใหญ่เบาถามเพิ่นตะเคียนในห้องนี่เป็นห้องที่สองโอ้ตายเขาโทษบักละถมเด้อนี่ห้องหน้าเพื่อนครัวอะไรถมมดอลไรพี่น้องเลยถมห้องนี่ก็เป็นห้องห้องห้องทงสมห้องทงก่อนแล้วจังเขา เขาค้นเขาเืออันเธอละห้องเธอละห้องเด้อจ้าเพราะว่าเพื่อความสะดวกต้องค้นเขาเธอละห้องห้องนี้เต็มแล้วก็มาใส่ห้องนี้แล้วก็จังเข่าห้องนอนเพิ่นกะบพอวันกะสะสะสะให้อันเขาเธอละแจเธอละแจจ้าเห็ดให้มันแหงสะอะสะอะโล่กัาบ่มหนาไปก่อนอีกรอบบ่มบ่มบ่มหนาไปกันเอาโล่อีกรอบบ่มอะโลงอีกรอบหนึ่งเนาะ ห้อ,องหนึ่งเขาค้นแป๊บเดียวนะพี่น้อนงเบ,บ,บิ่งพวกกรรมกรรมกรสี่หคนพวกบุกบินกันเต็มที่เขาแจ้ี่แจ้นน่ลูกเออนั่นล่ะสร้างเป็ดกลมาเลยโอน่าสร้างมา,ากเลยให้กลมาพันทรงให้ค้นงานพันมา,งงา,นมาก,ก่อนเพราะว่าเฝ้าค้น แต่เศร้าอากาศมันห้อนพี่น้องย่านเขาห้อนไหลพี่น้องไปเบิ่งเขาข้นเองเลยพี่น้องเสียงเพลงเฮือน่างๆเขาเปิดเพลงเลยถ่ายเป็นวักเป็นวักคขอโทษเขออาอภัยหลายๆเด้อส่วนท้นทางก็อ,นนอ,อันแะละเน่หลดกระเขามาได้เลยเ พออันว <Pop> ah ่าคนทางเขานี ah ่ทางเขาื is, ่อนนังอ้นอยู่กับตู้หัวนี่เข่าได้เลยเด้อจ้าเพิ่นเอาทรายขวดขวดขวดถมเลยขั้นบ่ถมนะขิดดินมันสิแตกมันสิลูมาเลนะพี่น้องหลดมันสิเข่าห่างเข่าก็สิขนไก่หน๊กรรมกรกะคลิปนี้กับบริมียังหลายเด้อจ้าขั้นเบ่ยัง พีทก็ขอโทษขออภัยเดอ้อแม่น้อยเป็นมือกล้องพัดกับสาวนสาวนพ่นเห็ดกับเข่าแล้วเลยประสิพากันไปกินขขาพีนองไม่บอกพื้นเพ้นเทนะแตกมดเลยเพราะว่าโหลดซ้ายเขามามันนักสิไดเห็ดใหม่ทมใหม่แล้วมันออกน้ำ เป็นจโจวกวีดินมัน,บน,นโบนแอนพี่น้องหัวแดนหัวครับไม่น้อยกับอันน้ำคงเมดเทือนไม่น้อยกับเงี้ยวบ่ได้ถมตัวนี้กับขาล่ักสร้าง้วยเสื่อมขาใส่ล่อสี่อันมันต้องให้มันไวขาหักบ่ค่นะหน้าขาล่ักบ่เสื้อใหม่บ่นะ ้างหน้าเลยเชื่อมใส่ใหม่จ้ะเพื่อความไวของการขนดินคล้องหนึงน่งนี่หอดชั่วโมงหนึ่งบอกขนหอดชั่วโมงบอกเนี่บ่หอดชั่วโมงสัมพี่นอ้อค่ะรถทรายหากันมาส่งส่งนลำบัทันเลยบัดนี้บ่ยหอดชั่วโมงสัมห้องสาวอ้นมาโทรตามขีทรายพี่นอ้องขนสีแล้วยมเลยทรายส่งนลำบัทันนะทรายนี่ยนะฮะ เขาเสร็จยังเกาะอ๋อเขาซีวดเพดานพอมเลยเอ้าเราเทพืนก่อนเราแวาอันเะราอยากขีพุ่นขึ้นเพดานนะอ๋อเห็ดโค้งมันเพิ่นเจ็ดนโค้งเพดานไว้เลยสาวลี่เอ้ยคั้นบ่งคลิปกะ เพิ่นเปิดซ่องก็ได้นะผู้สาวจ้า่จเปิดซอขานะรี่สวรรค์เขตอเป็ดสบายดีแน่น่ะโอนคกโอเกะ้วอเขามาส้ำรวดคนนี้ด้ ผมเือละห่องเือละห่องไปเล่งเล่งเล่งเร่งแม่ไม่นักแม่อะไรเนาะเขาซวยโอกาสเวลานี่ยและเอาก็ เดี๋ยวย่านพลมันมาอะไรทางมันสิลมหลดสีเข่าบ่ได้จ้าเขาเสียดเพดานพร้อมบ่ะรอบอกเส็ดโคเพดานไว้กองเลยบ่โอ้เพิ่นอันนั้น่นเ็สียนโคเพดานไว้เลยโค้งเทิงฟ้าหน่ี่น้องฟ้าคนไทยห้องฟ้าบอกไม่น้อยกับบอกภาษาลาวเเพดานเลยจ้า ฟ้าเนาะคนไทยห้องเนาะบ๊อบพื้นยังเนี่ยดูฮะบ๊อพื้นจ้าบ๊อพื้นจ่าบ๊พื้นจ่านี่หน้าบ้านเลยเนาะบ้านอะเนาะบ้านหนาบ้านอะได้ที่นี่กระเป๋าเบาหน่อยไหมทางนี้เบิกไปแล้วเลยฮะทางนี้เบิกไปหมดแล้วที่เนาะสร้างเป็ดสร้างเป็ดเบิก เออไม่เลยเมื่อวันก็คอไหมเนาะคอเพิ่มไหมและมันบุกคอแหละี้ก็ลาไปก่อนเดี๋จ้าขอบคุณทุกไลค์คอมเมนต์เดี๋ยจ้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับติดตามทางช่องน้องนัดขวัญเมยน้อยเดี๋ยวจ้าในเกี่ยวกับเพื่อนในกาบิึงช่องนี้ก็ได้เดี๋จ้าลาไปก่อนเดี๋จ้าพี่น้องบ๊ายบายขอบคุณหลายๆลาเดี๋จ้า